ผมลุงสารนี่คืออะไรเนี่ยครับ
เอ่ออันนี้เป็นเป็นสินค้า
อืม
โอท็อปของของเรานะของกลุ่มกลุ่มไม้สำมะปิรักโลกนะครับ
เหรอ อ๋อ ไม้สำมะปิรักโลก
คือ ใช่
โอ้นี่อะไรเนี่ยลุงสาร
คือ โอ้ อันนี้ก็มีพี่น้องเราเข้ามาอยู่ด้วยครับก็คืออ่าตอนนี้เรากำอ่าได้ เข้าร่วมกับอ่าปุ๋ยอินทรีย์สยามเดชนะครับปุ๋ยทองคำ
ทองทำ ครับอยากจะคืนแผ่นดินทำแผ่นดินทอง
อ่าอยากคืนแผ่นดินทำแผ่นดินทองให้พี่น้อง
ครับ แหมลุงสารดูดูใส่เสื้อเนี่ยกับกระสอบนี่สีเดียวกันเลย
อ๋อคนบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
ไม่ใช่บ้านนอกมันสีเดียวกันเลยลุงสาร
ทีเดียวกันใช่ใช่ใช่
โอเคโอ้นี่ทำแบบ
ครับ
อะไรเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยลุงสาร็
อันนี้ก ก็เป็นใน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทีมงานเราทำทำในกลุ่มขึ้นมานะก็คือกลุ่มอินทรีย์เอ่อกลุ่มคนอินทรีย์วิถีไทยคอนสารนะครับคือกลุ่มไม้แปรรูปไม้สมปินะครับ
อื ม ครับ อ๋อ โอ้
คือเจตนาเราเนี่ยเราต้องการที่จะเอา
ครับ
อ่า เศษของเศษไม้ที่เราปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะ
โอ้ ครับ โอ
มาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ครับ
้นี่นี่เขามีด้วยคอนสารคอนสาร
อ่า เราจะไม่ทิ้งเศษไม้อ่า คอนสารนะครับอันนี้ใช่
นะ ต้องบอกว่า
เพราะว่า
ชัดเจนเลย
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับเป็นไม้ประจำจังหวัดชัยภูมิเรานะครับใช่ไม้ขี้เหล็กเป็นไม้ประจำจังหวัดชัยภูมิเลย
อืม โอ้ ไม้ขี้เหล็กนี่เป็นไม้ประจำจังหวัดชัยภูมิ
ใช่เป็นไม้มงคล้
โอ
นะครับไม้มงคล
เหรอครับ นี่ผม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 เพิ่งรู้เลยเนี่ย
<laughs> ก็ว่าเนี่ยนะเป็นไม้มงคลแล้วเราเราทำเราทำชิ้นงานนี้
ครับ อ
นะคืรับ
ม
นะถ้าใครได้ไปเนี่ยก็โอ้โหสุดยอดเป็นมงคลเลยครับนะ
สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเป็นป้ายชื่อตั้งโต๊ะใช่ไหมครับ
คือ อ่าเป็นป้ายชื่อตั้งโกอันนี้เป็นของไอ้กำนันนะครับกำนันตำบลลมบังเขาให้เขาให้เป็นเกียรติไว้เก็บไว้ที่อ่าอ่าเป็นต้นแบบใช่ตัญญลีเปลา
นี่ อ๋อ ครับครับอ่าท่านชาลี นะครับแปลานะกำนันกำนัน
ครับใช่ ใช่กำนัน
กำนันตำบลดงบัง
อ่าเนี่ย
ครับโอ้โห
เราก็ทำไปลักษณะแบบนี้อ่ากลุ่มโอท็อปนะครับอันนี้คือกลุ่มโอท็อปนะครับ
อื ม ครับ เดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยใคร ดูแลเรื่องราวการเกษตรดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะมอบโล่
ใช่ใช่จะทำโล่
<laughs> ทำโล่ให้สวยๆเลย
เนี่ยนี้เราก็ทำให้หลายคนแล้วนะครับพวกทำโล่นะครับไอ้เนี่ยเราทำให้เวลาใครมาครับแต่ว่าอ่าทำด้วยขายด้วยอ่าเพราะว่าเขาอ่าสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนะครับสร้างรายได้
ครับอื ม ครับผม อืมนี่ สวยๆครับ นี่ป้ายชื่อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกว่าอ่าแบมบูสยามเดชทองธรรมเนี่ยนะมีห้องผู้บริหารเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำป้ายชื่อสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ ใช่ทำป้ายชื่อแบบนี้นะครับ
นี่แน่ <laughs> โอเคครับนี่เป็นพื้นฐานนะ
ครับ พื้นฐานนะครับ
ครับครับลุงสาร ผมเพิ่งมาเห็นนะเนี่ย เขาทำอะไร
เอ่อตัวนี้ อ่า
ทำอะไรทำอะไร
อันนี้ โรงงานนะครับเป็นโรงงานของกลุ่มแปรรูปไม้สมปิรักโลก
เหรอ
อ่า
อืมไอ้ที่เราไปดูเมื่อกี้นะ
ใช่ที่เราไปเห็นอยู่ข้างหน้าแหละ
อ
ข้างหน้านี่เป็นในที่โชว์สินค้า
ื ม ครับ
ส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นใน
โอ้
เป็นโรงงานนะครับอันนี้เป็นโรงงานย่อมๆของกลุ่มเล็กๆ
ครับ อืม
กลุ่มของ ที่ อ่าเราผลิตไม้เนาะ
ครับ
แล้วก็อ่าเพิ่มเพิ่มมูลค่าของการผลิต
อ่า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 
อ่าเราโชคดีนะครับ
อ่า
ที่เรามี อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเขาเขาเข้ามามาชมเนาะมาเที่ยวเขาก็เขาก็เลย้ให้เรา
โอ
เขาบอกว่าเอ๊ะลุงสารเนี่ยต้องอ่ามีอะไรที่จะให้พวกผมช่วยเหลือบ้างเนาะ
อืม อืม
อืม
คืออุปกรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้เราเราได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี
ใช่อันเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นเนี่ย
ครับผม
ก็คืออ่าผู้อำนวยการเขต
อืม
ของธนาคารออมสินภาคสิบเอ็ด
อู้
ครับ
ขนลุกเลยว้าว
ใช่ตอนนี้ท่านไปเป็น เอ็ม ซี
ครับ
เนาะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อยู่ที่สำนักงานใหญ่เนาะแล้วก็
ครับ อืม
อีกท่านหนึ่งก็เป็นผู้ช่วยผู้อ่าผู้อำนวยการภาคสิบเอ็ดก็คือ
ครับ ครับ
อ่าผู้ช่วยนุนะ
โอ
อ่า
้
เรา รู้จักชื่อเล่นนะครับเขา
ครับ
ผู้ช่วยนุผู้ช่วยนุเนี่ยเขานำทีมผู้จัดการสาขาของออมสินทั้งหมดเลยมาที่มาที่นี่นะครับเนาะ
อื มอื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 ม
มามาดูว่าเออ
ครับ
กลุ่มตัวเนี้ยไอ้กลุ่มเนี้ยเขาทำเรื่องของการรักโลกจริงๆเขาทำเรื่องของไอ้ฝีมือเพื่อถ่ายทอดให้กับชาวบ้านจากชุมชนจริงๆนะครับ
ครับ ชาวบ้านจริงๆอ่าเป็นประโยชน์กับชุมชนจริง
ก็เลยก็เลยเห็นว่าเออมันใช่ก็เลยส่งเสริมส่งเสริมนะ
ๆส่งเสริมเรื่องของเทคโนโลยีให้
อ่าใช่อ่าหลังจากที่ออมสินเขาส่งเขาส่งเสริมแล้วเนี่ย
อ่า <laughs> ครับ
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งก็มาอีกนะครับอ่าท่านผู้นั้นก็คือเข้ามาจากสำนักงานกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่โคราชนะเขตหกนะครับ
เอ้าใครอีกอ่ะ โอ้ครับครับ
อ่าก็มาสนับสนุนพวกเครื่องมือพวกเนี้ย
อ้าวอุปกรณ์อุปกรณ์อ่า
พวกเครื่องมือพวกอะไรต่างๆนะครับเนาะเขาก็
ครับอืมอย่างที่ผมถือนี่ก็ได้
ส่วนตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำอาวุธนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
<laughs>
สิ่งประดิษฐ์จากเศษไม้
ครับ
นะเราจะเอาไปทำหนังสติ๊กนะครับนะทำหนังสติ๊กเป็นวิถีชุมชนที่ก็เอาไปยิงปลานะแต่ว่าเป็นหนังสติ๊กนะอ่าอ่าสนุกเฮฮากันนะครับเวลาเพื่อนฝูงมา
เออ เออเออเออ ครับ ใช่ใช่สมัยก่อนนะยิงเงี้ยนะอ่า <laughs> อ่าอ่า โอ้ ผมถึงว่าไอ้ที่เราเห็นไอ้เศษเล็กเศษน้อยที่ทำอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ ใช่
นะไอ้ป้ายชื่อทำไอ้อะไรต่างๆนี่ก็คือทำจากตรงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
โอ้
แล้วตอนนี้พอกรมส่งเสริม
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราก็เลยเสนอ นะครับนั้นทางกลุ่มเนี่ยเสนอ
อืมอืมอืม
เราต้องจัด ตัวนี้มันก็เป็นเป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดความสะดวกความสบายนะอันนี้เป็นฝีมือของน้องวันชัย
อืม ครับ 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 อ่า
เขื่อนแก้วทั้งหมดเลยนะครับเนาะ
อ่าที่ที่น้องเขาที่อยู่ในสวนตรงนี้
ใช่ใช่ในสวนเราครับ
อ่าที่ทำ
ใช่เขาเขาเก่งเขาเก่งครับ
นะครับอัน ครับครับ เราก็ถือว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์เทคโนโลยี
ใช่เทคโนโลยีใช่อันเนี้ยก็เครื่องไม้เครื่องมือ
<laughs> คล้องคล้องคล้องจองกับแบมบูสยามเดชทองคำเลย่ฮะเราไปดูสวนกันดีกว่า
ใช่ ใช ใช่ครับ ครับ
ไปไปไป
ไป
ลุงสาร นี่เป็นแปลงแรก
อันนี้เป็นแปลงทดลองแปลงแรกของของการทำสวน
อืม อืม
อ่า สวนสมปิด้านอาหารเนาะ
ครับ อ่า
ด้านอาหาร เพราะว่าเอออันนี้เราเราจะทำสวนครัวตรงนี้แหละ
ที่บอกว่าทำสวนแล้วได้อะไร <laughs>
เราจะทำสวนครัวตรงนี้แหละแต่
คือคือก่อนที่ผมมาวันที่ประชุมเนี่ย
ครับ
ดูมันไม่ค่อยสวยนะ
ใช่
แต่พอหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่สวยมากเลย
ใช่ใช่อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ไปดูตรงนั้นอันนี้ผมปุ๋ยนี่ผมผมใส่ใส่รอบสองแล้วนะครับเนี่ย
ครับ อืม
งามมากเลยกำลังงาม
โอ้ เดี๋ยวลุงสารแป๊บหนึ่งผมเห็นแวบๆใครมา
แล้ว ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูทางนี้
อ๋อ
อ๋อ นี่ไง ลุงสาร
ครับ
ตัวการ
อ๋อตัวการมามา
เออตัวการ <laughs> จะเป็นใครจากไหนเดี๋ยวให้มาแนะนำตัวเอง
อ่าตัวการอันนี้แหละ
ตัวตัวการ
อ่าคนที่จุดอ่าประกายให้ผมรู้จักไอ้แบมบู
ครับ ครับ
ครับ
แบมบูสยามเดชทองคำสวัสดีครับ
หนูมีนัดหลายที่หนูก็เลยมาดูสวนวันนี้มีออเดอร์มาเยอะเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องใช่ค่ะ
อ่าแว็บแว็บ อ่ามีออเดอร์มาเยอะ อ่าอ่าโอเค
ออเดอร์มาจากเกษตรสมบูรณ์
เดี๋ยวก่อนแนะนำตัวเองก่อนนี่โม้ไปแต่ละเรื่องนี่ไม่ทันได้แนะนำชื่อเลยนะลุงสารนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแนะนำตัวเองทีหนึ่งอ่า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 
สวัสดีค่ะชื่อ น้องกลอยนะคะพี่อนัทธิดาโยธาธรรมค่ะเป็นประธานโซนอีสานกลางนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกนะคะแบมบูที่อำเภอคอนสารค่ะ
อ่า <laughs> ที่ที่ทำให้ลุงสารได้รู้จัก
ใช่ค่ะมารู้จัก
อื มมามามาลุงสารเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาดูไอ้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 มะนาวลุงสารก่อน
โอ้โห
อันนี้ทำอะไรมันเนี่ย
มะนาว
อ่า มะนาวสวนนี้นะครับตั้งแต่ผมเริ่มสร้างสวนเนี่ยมันประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะ
อ่า อืม อืมอืม
แล้วเขา ตอนนั้นกำลังฮิตเรื่องการปลูกมะนาวในในท่อวงบ่อเนาะ
อ่าในท่อวงบ่อ
คราวนี้ก็เลยเราเราก็ทำตามกระแสนั่นแหละ
อ่า
คราวนี้
แล้วนี่ทำอะไรมันเนี่ย
คราวนี้พอผมทำไปพักหนึ่งแล้ว
เออ
มัน อ่า มันโทรมเจ้าอื่นก็โทรมหมด
ครับ
เพราะเขา รากมันขด
อ่า
ผมผมก็เลยมาใช้วิธีการ อ่าเผยอ
อ่า ดึงท่อขึ้น
ยกอ่าดึงยอดขึ้นให้รากมันออก
ให้ให้รากมันออก อ
ใช่อ่าอีกหน่อยเนี้ยเราเราก็จะหว่านปุ๋ยแบมบูเนี่ย
ื ม ครับ
ปุ๋ยสยามเดชเนี่ยรอบนี้
อ่าอ่า
อันนี้ตัวนี้
เนี่ยเนี่ยไอ้ที่ถุงเนี่ยถุงเนี่ย
เมื่อเขาอ่าเมื่อเขาครบอายุยี่สิบปีแล้วเนาะ
ครับ
มันต้นมันเริ่มแก่แล้ว
อ้าว
อ่า ขนาดคนก็ยัง ให้อาหารเพิ่มให้มันสาวได้หล่อได้เนาะ
เออเออ
เราก็เลยมาตัดสินใจตัด
อ่าตัด
ทำสาว
อ่าทำสาว
อ่า
แล้วก็ท่านประธานกอยอย่าไปตัดตัวเองแล้วทำสาวล่ะ
<laughs> ประธานประธานกอยเนี่ยเขาเขาเสริมได้
หนูไปเสือมอค่ะ
เออ
นึกว่า
ตอนนี้พอพอทำเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มาดูว่ากิ่งไหนนะครับที่เขาขึ้นแล้วเขาสมบูรณ์เนาะ
อืมอืมอืม
แล้วตัวเนี้ยเราเราสามารถไปเชื่อมกับปุ๋ยสยามเดชทองทำได้
อืม อืม
เพราะว่าเรากระตุ้นให้เขาเกิด
ครับ
รากที่ดีขึ้นแล้วก็ตาที่สวยงามขึ้นเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้เราก็เลยอ้าวถ้างั้นก็ มะนาวพันธุ์นี้เนี่ยเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันมีหนามแล้วก็มีเมล็ดเนาะเปลือกหนาหน่อยหนึ่ง
ครับ โอ้ อื
เราก็เลยเอามะมะนาวพันธุ์ดี
ม ครับ
พันธุ์ที่
เอาพันอะไรมากล้องตามมาหน่อย
อ่า อ่าเดี๋ยวอ่าพันธุ์นี้พันธุ์นี้นะครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูลูกเดี๋ยวผมจะไปเอาลูกมาให้ ลูกหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีหลังลุงสารเรามาคุยกันก่อน
อ่า
เรามาคุยกันก่อนว่าเป็นอย่างไรพันนี้พันนี้
ใช่ คันนี้อ่ามะนาวตัวนี้เนาะ
อ่า
เราเพิ่งปลูกได้สองปีนะครับเป็นมะนาวพันธุ์
อืม
อ่าเปลือกบาง
อืม
นะครับแล้วก็ไอ้ น้ำเยอะ
อู้
แล้วก็ เขาให้ลูกดกใหญ่
อืม
นะเราก็เลยมา วันนั้นสำนักงานเกษตรเขาเขามาอบรมเขาก็เลยตัดใบไปทำควบแน่นอ่า
เขาเลยตัดไป
วันที่เขาทำวัน
อ่าคราวนี้ผมเลยผมเนี่ยเป็นคนที่
อืม
บริจาคมากกว่าขาย
อ่าให้ให้มากกว่า
ใช่ก็เลยให้เขาไปเลย
ให้มากกว่า ครับ
คุณอยากได้พันธุ์ดีเราไม่หวงนะแต่ปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้คอนสารไม่มีพันธุ์นี้
อืม ครับเพราะว่าลูกลูกพ่อต้องให้
นะครับเนาะ ใช่ใช่ครับคราวนี้เราก็ต้อง
อ่า ยิ่งให้ยิ่งได้รับ
อ่า ก็เลยพอได้ปั๊บเนี่ยผมตัวเนี้ยผมใส่หมดแล้วนะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ครับ อ่าใส่ใส่ปุ๋ยสยามเดชทองคำ
แบบ ใส่ยามเดชทองคำหมดแล้ว
ครับเพราะทองทองคำของเรานี่ก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องห่วงเลย
แล้วผมแล้วผมเอาฟางใส่ ใช่ แล้วผมใส่
อ่า
ใส่ไอ้ แล้วใส่ฟางกบอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวมันออกฤทธิ์ออกอะไรแล้วมันจะช่วยย่อยสลายฟางพวกนี้ให้เป็นปุ๋ยด้วยอืม
ใช่ ใช่ อ่า เหลือแต่เหลือแต่เราจะไป
ครับ
อ่าตอนนี้จะใช้ฮอร์โมนเนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
จะใช้ฮอร์โมนอีกทีหนึ่ง
เอามาอีกแล้วเอามารู้จักกันหน่อยใครเนี่ยใครเนี่ยมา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 รู้จักกันหน่อย
มามามา
อ่า อ่าอ่าใครเอ่ยเอาแนะนำตัวเองหน่อยนึง
ยานพชัยบุญสุใสครับ ประธาน
อ่า
อีสานกลางครับ
พี อาร์ อะไรนะ
นพชัยบุญสุใสครับ
<laughs> มามาอีกคนหนึ่ง
อันนี้ก็ฝนตก
สวัสดีค่
คนคนนี้คงกอดค
อากาศ เย็น
ะ
อไม่ค่อยได้ <laughs> น้องนิด
น้องนิดค่ะ นันทนิคะสุงเนินนะคะอำเภอคอนสารค่ะ
อ่าอ่า ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทำหนูนาออนไลน์เนาะแล้วก็ได้มาทำเกี่ยวกับอ่าปุ๋ยสยามเดชก็ปลื้มมากค่ะ
ฝรั่งลาว อืม ครับ
ก็มาเจอที่สวนลงสารนี่แหละในความประทับใจหลาย
ครับ
ๆ อย่าง
ครับ
แล้วก็แปลงอ้อยหลาย ๆ ที่นะคะ
ครับนี่นี่
รวมทั้งนาข้าวด้วยเนาะ
ลุงสารเอามาให้แล้วมะนาว
ว้า ยเป็นตัวใหญ่แท้
<laughs> ลุงสารมาให้แล้วลุงสารไปลุงสารเดี๋ยวเราไปดูตรงไหนต่อไปโอเคครับ
ใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวจะเล่าตัวนี้นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อ่าเราตรงนี้นิดนึง
อันนี้ลูกมันแตกต่างกันอาจารย์
เดี๋ยวโทษนะ
อ่าโทษเด้อ
ครับ เออ
อ่าประธานกอยหนีก่อนหนีก่อน
พอตรงอ่าอ่าใช่ คราวนี้พอพอเราได้พันธุ์ที่
อืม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 
พันธุ์เนี้ยเนาะพันธุ์ลูกใหญ่เปลือกบางแล้วเนี่ย
อืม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 
เราก็มาเสียบยอด
อ
เสียบตามแขนงที่มันเกิดแบบนี้แหละ
ื ม อืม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 
ตอนนี้มันกำลังแตกแล้ว
ครับ
อีกหน่อยผมก็จะได้อ่าพันธุ์พวกนี้ขยายทั่วสวนเลย
อืม
ครับเนี่ยพันธุ์เนี้ยครับ
โอ้ my god
เปลือกบาง ใช่เนี่ยตอนนี้กำลังออกแล้ว
สุดยอดจริงๆอ่า
ตอนนี้ก็เหมือนกับน้องนิกไง เออกำลังแตกเนื้อสาวใหม่
กำลังปงกำลังปง
<laughs> กำลังแตกเนื้อสาวใหม่เนี่ยครับ
เออ เอ อช่างช่างเทียบเนาะ ไปเราไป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 ดูต่อดูต่อ
<laughs> ไป มามามาทางนี้ต่อแต่ไอตัวนี้ก็กำลังจะทำเดี๋ยวรอให้มัน
ครับครับ ครับครับไปไปไปโอเค
ก่อน